สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้พี่มีเทคนิคดีๆ ในการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติแบบง่ายๆ โดยใช้มือขวา วิธีการจะเป็นอย่างไร เรามารับชมได้จากคลิปนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะก็ให้น้องๆเนี่ยหงายมือขวาขึ้นมา แล้วก็กำหนดมุมต่างๆ ให้กับแต่ละนิ้วมือของเรา โดยที่เริ่มต้นจากนิ้วหัวแม่มือกำหนดให้เป็น 0 องศา นิ้วชี้กำหนดให้เป็น 30 องศา หรือถ้ามองในมุมที่เป็นหน่วยเรเดียน ก็คือ พายส่วน 6 นะคะ แล้วก็นิ้วกลางกำหนดให้เป็น 45 องศา หรือมุมพายส่วน 4 ต่อไปนิ้วนางของเรากำหนดให้เป็นมุม 60 องศา หรือว่า พายส่วน 3 และสุดท้ายนะคะ นิ้วก้อยของเรากำหนดให้เป็นมุม 90 องศา หรือว่า พาย นะคะ ทีนี้พอเรากำหนดมุมให้กับแต่ละนิ้วของเราแล้วนะคะ ให้มองแบบนี้ว่า นิ้วที่อยู่ทางด้านขวาจะเป็นค่าของ ฟังก์ชันไซน์ณมุมต่างๆ และนิ้วที่อยู่ทางด้านซ้ายเป็นค่าของฟังก์ชัน cos ที่มุมต่างๆ โดยวิธีการกำหนดค่าให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ค่าฟังก์ชันไซน์ของมุมเซตาก็คือ square root จำนวนนิ้วมือทางด้านขวานะคะ ตัวเลขที่อยู่ใน square root คือจำนวนนิ้วมือทางด้านขวา หารด้วย 2 เช่น ถ้าเราต้องการหา ค่าของฟังก์ชันไซน์ที่มุม 0 องศา ก็คือ square root จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของ 0 องศา 0 องศาอยู่ตรงไหนคะ 0 องศาคือนิ้วหัวแม่มือ จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของหัวแม่มือ มีไหมคะเนี่ย มีไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีจำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาจึงเป็น 0 square root 0ก็คือ 0 0 หารด้วย 2 ก็คือ 0 นั่นหมายความว่าไซน์ของมุม 0 องศามีค่าเป็น 0 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ลองใหม่ ลองใหม่ ไซน์ของมุม 30 องศา 30 องศาอยู่ตรงนี้ นิ้วชี้เราใช่ไหมคะ นิ้วชี้เรา มันก็คืออะไร ไซน์ 30 องศาคืออะไร ก็คือ square root จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาหารด้วย 2 นิ้วชี้ อยู่ตรงนี้นะคะ จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของนิ้วชี้ มีกี่นิ้ว มีแค่นิ้วเดียวคือนิ้วโป้งถูกไหมคะ ก็คือ 1 จำนวนนิ้วมือที่ทางขวาก็คือ 1 เราก็เลยได้ว่าไซน์ของมุม 30 องศาก็คือ square root 1 หารด้วย 2 หรือก็คือ 1 ส่วน 2เริ่มเห็นภาพแล้วนะ ลองใหม่เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ไซน์ของมุม 45 องศา นิ้วกลางคือมุม 45 องศา จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของนิ้วกลางก็คือมีนิ้วชี้ มีนิ้วโป้ง ก็คือมีอยู่ 2 นิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นไซน์ของมุม 45 องศาก็คือ square root 2 หารด้วย 2 square root 2 หารด้วย 2 อาจจะเขียนอีกรูปหนึ่งก็คือ 1 ส่วน square root 2 ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้รูปไหนนะคะ ถัดไปนิ้วนางของเรา นิ้วนางคือ 60 องศา เรามาดูไซน์ของมุม 60 องศา จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของนิ้วนางก็จะมี 1 2 3 เพราะฉะนั้นไซน์ 60 องศาก็คือ square root 3 หารด้วย 2 ทีนี้มุมสุดท้ายไซน์ของมุม 90 องศา น้องๆคิดว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาของนิ้วก้อยมีกี่นิ้วเอ่ย 1 2 3 4 มี 4 นิ้ว เพราะฉะนั้นไซน์ 90 องศาก็คือ square root 4 ส่วนด้วย 2 square root 4 มีค่าเป็น 2 2 หารด้วย 2 จึงมีค่าเท่ากับ 1 ถ้าเราเข้าใจ concept นี้ การหาค่าของฟังก์ชัน cos ณมุมต่างๆ ก็คิดไอเดียเดียวกัน เพียงแต่ว่าฟังก์ชัน cos จะมองนิ้วทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นจำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางด้านซ้าย เช่น cos ของ 0 องศา 0 องศานะคะ นิ้วโป้ง จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางซ้ายของนิ้วโป้งก็จะมี 1 2 3 4 เพราะนั้น cos 0 องศาก็คือ square root 4 ส่วนด้วย 2 หรือก็คืออะไรคะ ก็คือ 1 นะคะ เพราะ square root 4 คือ 2 2 หาร 2 มีค่าเป็น 1 นะ cos 30 องศาล่ะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นับได้เท่าไหร่เอ่ย จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางซ้ายของนิ้วชี้มีกี่นิ้วคะ 1 2 3 เพราะนั้นตัวนี้ก็คือ square root 3 ส่วนด้วย 2 ลองใหม่ค่ะ cos ของมุม 45 องศา จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางด้านซ้ายของนิ้วกลาง มีกี่นิ้วคะ 1 2 มันก็คือ square root 2ส่วน2หรือ 1 ส่วน square root 2 cos ของมุม 60 องศา จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางด้านซ้ายของนิ้วนาง มีกี่นิ้วคะ มี 1 นิ้วก็คือนิ้วก้อย ก็คือ square root 1ส่วน2หรือ 1 ส่วน 2 สุดท้ายค่ะ cos ของมุม 90 องศา จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางซ้ายของนิ้วก้อย มีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะคะ เพราะนั้นตัวนี้ก็คือ square root 0ส่วน2หรือว่าก็คือ 0 พอเราหาค่าของฟังก์ชัน sin และฟังก์ชัน cos ณมุมต่างๆได้ ฟังก์ชันที่เหลือไม่ยากแล้วค่ะ เราหาฟังก์ชันที่เหลือเช่น ฟังก์ชัน tan ฟังก์ชัน tan ของมุมเซตาก็เกิดจากการเอาฟังก์ชัน sin หารด้วยฟังก์ชัน cos นะคะ ฟังก์ชัน cosec ก็เกิดจากการที่เอา 1 หารด้วยฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน sec เกิดจากการที่เอา 1 หารด้วยฟังก์ชัน cos และสุดท้ายฟังก์ชัน cot ก็เกิดจากการที่เอา 1 หารด้วยฟังก์ชัน tan ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่คือการใช้กฎมือขวาในการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ ฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos และก็ฟังก์ชันที่เหลือ ทีนี้อาจจะมีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วใช้มือซ้ายได้ไหม ใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ได้ค่ะ ถ้าจะใช้มือซ้าย มันก็จะสลับความคิดนิดหนึ่งนะคะ สลับยังไง ถ้าเราใช้มือซ้าย นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ยังคงกำหนดมุมเหมือนเดิม คือ 0 30 45 60 แล้วก็ 90 เหมือนเดิมนะคะ แต่ในการหาฟังก์ชัน sin กับฟังก์ชัน cos นั้น ฟังก์ชัน sin จะไม่ใช่จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางขวาเหมือนเมื่อกี้นี้แล้ว แต่จะเป็นจำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วค่ะ sin เซตาจะเป็น square root จำนวนนิ้วมือที่อยู่ทางด้านซ้ายหารด้วย 2 ส่วนฟังก์ชัน cos จะเป็นจำนวนนิ้วมือทางด้านขวาหารด้วย 2 ทีนี้วิธีการจำถ้าเรากลัวสับสนก็เลือกมือใดมือหนึ่งนะคะ หรือเราอาจจะมองแบบนี้ค่ะว่า ถ้ามองจำนวนนิ้วมือไปทางด้านหัวแม่มือ มองไปทางด้านหัวแม่มือ จะเป็นฟังก์ชัน sin ถ้ามองไปทางนิ้วก้อยจะเป็นฟังก์ชัน cos นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้มือขวา เห็นไหมคะ หัวแม่มืออยู่ด้านนี้ ฟังก์ชัน sin ก็จะมาทางด้านหัวแม่มือ ฟังก์ชัน cos จะไปทางด้านนิ้วก้อย ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่เหลือก็เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำความเข้าใจนะคะ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ในการช่วยหาค่าของฟังก์ชัน sin ฟังก์ชัน cos ณ มุมพื้นฐานที่เราควรรู้คือ 0 องศา 30 องศา 45 60 แล้วก็ 90 นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หนูๆ ไม่มากก็น้อย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ